สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องสานฝันนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม BoomZ Origin นั่นเองนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาบอกระบบการทำฟาร์มนะครับ อ่า ฟาร์มนี้นะครับจะทำได้ก็ตอนเลเวลยี่สิบขึ้นไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปก่อนเลยนะครับ ฟาร์มนี้ก็ค่อนข้างอ่ารายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ จะค่อนข้างนานนิดนึงนะ อันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ผู้พิทักษ์เลยนะครับ พอเราเลเวลยี่สิบนะครับเขาก็จะให้เรานะครับเปิดสัตว์เลี้ยงนะครับหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับฟักสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็คือจะใช้หัวใจเนี่ย สิบ สิบดวงแล้วก็วิญญาณหนึ่งอันนะครับ ก็คือเขาระบุไว้แบบนี้นะครับก็แล้วก็กดสร้างไว้นะครับ แล้วก็สุ่มเอานะครับว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงอะไรนะครับ ก็เราจะได้สัตว์เลี้ยงประมาณทั่วไปนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับมีถึงระดับตำนานเลย สัตว์เลี้ยงเรานะครับก็จะมีค่า status นะครับต่างๆเลยนะครับยิ่งเราเลี้ยงเลเวลเยอะขึ้นนะครับ ก็ยิ่ง status เพิ่มมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลี้ยงถึงสูงสุดได้เลเวลสิบหกเลยนะ แล้วก็การให้อาหารนะครับตรงนี้นะครับเราต้องให้ให้ให้มันเต็มเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเนี่ย นี่นะครับร้อยหนึ่ง แต่ค่าความสนิทสนมไม่ได้นะครับ ไม่ได้เพราะ เพราะเขาชอบมะละกอนะครับอ่าแมวตัวนี้นะครับชอบมะละกอนะฮะ ค่าความสนิทสนมก็เลยไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีให้เรากดรายวันนะครับทุกวันนะครับอ่าวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับแล้วก็กด เล่นกับมันไปนะครับรูปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลี้ยงตรงนี้นะครับ เลี้ยงตรงนี้นะครับเราหาได้จากตรงไหนใช่ไหมครับก็หาได้จากตรงนี้นะฮะ หาได้จากการ อ่าฟักไข่นะครับหาได้จากการฟักไข่ แล้วก็ มาที่ลุงบันนะครับ แล้วก็มาที่ ร้านค้านะครับ ร้านไอเทมนะครับนี่หาได้จากตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ร้านค้าเมล็ดพืชนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเอาไปปลูก เอาไปปลูกได้นะครับ เราจะให้เราเนี่ยให้พื้นที่นะครับพื้นที่ในการฟาร์มของเรามาเนี่ยประมาณสาม สามช่องสี่ช่องเนี่ยผมจำไม่ได้ละ ยิ่งเราเลเวลเยอะขึ้นเรื่อยนะครับ มันก็จะสามารถเพิ่มช่องขยายได้นั่นเองนะครับอย่างตอนนี้ผมเลเวลสี่ละ เลเวลสี่นี่ผมน่าจะเพิ่มได้ช่องนะ นะครับก็จะสามารถเพิ่มอีกช่องได้นะครับ ต่อไปนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ หรือว่าพืชพันธุ์นะครับ ที่เราปลูกได้มานะครับ สามารถเอามาขายได้นั่นเองนะครับนี่ อ๋อลืมบอกตรงนี้ไปนะครับ เราสามารถอัปเกรดนะครับ อัปเกรดไอ้พวกวัสดุอุปกรณ์ของเราได้นะครับ พวกเคียวถุงมือที่รดน้ำอะไรกันแล้วก็ปุ๋ยนะครับ อย่างตัวนี้ผมเลเวลสามละ ตอนนี้ขาดเงินอีกพันแปดนะฮะ ถึงจะอัพเลเวลตรงนี้ได้นะครับ เก็บมะพร้าวก่อน ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติจะมีเรือนะครับ แต่พอดีผมเอาสัตว์เลี้ยงผมไปผจญภัยนะครับ ไปผจญภัยครั้งหนึ่งครับ จะประมาณอยู่ที่สิบสองชั่วโมงนะครับ กลับมาทิ้งก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ อ่า สองพัน กว่าๆนะครับ เป็นเงิน สองพัน กว่าๆเนี่ยมันจะเป็นเงินของอ่าเงินฟาร์มนะครับ เหรียญฟาร์มนะครับ มันจะไม่เหมือนเหรียญโกนะฮะ มันมันแยกกันนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เราได้สัตว์เลี้ยงมานะครับ ก็เอาไปผจญภัยเลยนะครับ อย่าเพิ่งเอามาติดตามนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาติดตามเนี่ย เราจะไม่สามารถเอาไปผจญภัยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราติดตามอยู่แล้วกดไปผจญภัยไม่ได้ก็แค่มากดยกเลิกติดตามนะครับ แล้วก็เอาไปผจญภัยก่อนดีกว่าครับ หาเงินก่อน ต่อไปนะครับ บอร์ดนะครับ บอร์ดประกาศตรงนี้นะครับ จะทำให้เรามีเหรียญเหรียญฟาร์มเพิ่มขึ้นนะฮะ ได้ครั้งละห้าร้อยเลยนะครับ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเลยนะ เนี่ย คนที่เขามาช่วยเราเนี่ยมาช่วยมาเห็นไหม มาช่วยใส่ปุ๋ยให้แล้วก็มาขโมยด้วยอะไรเงี้ยครับ เนี่ยเราก็รดน้ำได้นะฮะ เขาจะซุ่มให้เรานะครับ บางทีเราลดไปแล้วโตเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมครับ ลดปุ๊บโตปั๊บเลยฮะ ไม่ใช่ว่าลดลดลดแล้วโตทุกต้นนะครับ มันจะซุ่มเอานะครับ อ้าว โชคดีนะครับ แต่ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ อี พี นี้นะฮะ ต่อไปนะครับ เป็นการเยี่ยมชมบ้านเพื่อนนะครับ แล้วก็ <laughs> ไปขโมยเขาด้วยนะฮะอ่า แล้วก็แล้วก็จะบอกถึงความรักตรงนี้นะฮะอ่า ความรักตรงนี้นะคือสามารถเราเอาความรักตรงนี้ไปสามารถขโมยของเพื่อนได้นะครับ เนี่ยตอนนี้เรามีอยู่แปดนะครับ เราจะไปขโมยแอปเปิลเขานะครับ เนี่ยจะขโมยไม่ได้นะครับ ต้องมีถึงถึงสิบนะครับ ต้องมีความรักถึงสิบนะครับ ถึงจะขโมยได้นะครับ ก็คือ หาได้จากตรงไหนใช่ไหมครับ ก็คือหาได้จากการที่เราใส่ปุ๋ยให้เขานั้นนั่นเองนะฮะ เนี่ยเราก็มาใส่ปุ๋ยให้เขานะครับ เราจะได้ความรักครั้งครั้งละสี่เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้เขาด้วยนะฮะ รดเสร็จแล้วก็ขโมยต่อเลยครับ ต้องคิดค่ารถด้วยนะฮะค่าปุ๋ยนี่แพงเหมือนกันนะ อ่าปุ๋ยตรงนี้ก็หาได้จากร้านค้านะครับก็จะมีขายนะครับ ปุ๋ยถุงหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบอ่า ห้าสิบเหรียญฟาร์มนะครับ ตอนนี้เรามียี่สิบสี่แล้วนะครับก็สามารถขโมยได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เข้าไปในบ้านกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนอะไรเงี้ยครับเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปในบ้านของผมดีกว่า อ่าพอมาบ้านของผมเนี่ยมันสามารถกดอันนี้ได้นะครับอ้าว นี่เรายังไม่มาบ้านตัวเองใช่ไหมเนี่ย อ่ะ มาใหม่มาใหม่นะฮะ อ่ะต่อไปนะครับมาที่บ้านของเราดีกว่านะครับ นี่นะครับก็จะมีพื้นที่เพิ่มขยายพื้นที่บ้านนะครับ แล้วก็สามารถไปดูบ้านเพื่อนได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ จัดปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับอ่าจัดปาร์ตี้ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามา มาดิสโก้ได้นะฮะ แต่จะใช้อยู่ที่ประมาณห้าสิบไอ้ห้าร้อยโดนัทเลยนะครับ อ่าของตกแต่งบ้านก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวผมไปเปิดไข่ให้ดูดีกว่านะครับ ไข่ตรงนี้นะครับพอดีช่วงนี้มีกิจกรรมนะฮะมีกิจกรรมความดีงามนะครับ เราสามารถไปซื้อหัวใจกับวิญญาณมาได้เลยนะครับตอนนี้ผมมีหัวใจอยู่แล้วสองนะครับ มีอยู่แล้วสองดวงนะครับ ก็มากิจกรรมนี้นะครับนี่ กิจกรรมดีงามนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้เลย นี่แล้วก็ซื้อหัวใจไปประมาณแปดดวงนะฮะ แล้วก็วิญญาณหนึ่งอันนะครับ อ่า เห็นไหมครับเราก็จะได้ครบตามกำหนดที่เขาบอกแล้วนะครับก็สามารถ สร้างผู้พิทักษ์ได้เลยนะครับ การสร้างผู้พิทักษ์นะครับไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับก็มีโอกาสได้ชิ้นส่วนก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรารีบนะครับไม่ต้องรอถึงสามชั่วโมงก็ได้นะครับเราก็สามารถกด เปิดได้เลยนะครับแต่เราจะเสียอยู่ที่ประมาณเก้า เก้าสิบเก้าโดนัทผูกมัดนะครับ ก็ไปเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อฟุกได้อ้าวโอ้โหโชคดีครับ ไอ ไอ ดี ก่อนหน้านี้นะครับ ไอ ดี รองก่อนหน้านี้ เปิดไม่ได้ครับเปิดได้แต่เศษนะฮะโอ้นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะฮะ อ่านี่ฮะเราสามารถกดติดตามได้เห็นไหมครับก็ นี่ฮะ อีกตัวหนึ่งคือเราปล่อยไปไปจนภัยนะครับ กลับมาทิ้งก็จะได้เงินหลายบาทอยู่นะฮะ ตัวนี้นะครับตอนนี้เขาให้เรามานะครับอิ่มเลยนะฮะ แต่ไม่มีความสนิทสนมเลยนะครับชอบกินมะม่วงนะฮะ นี่นะครับเพิ่มค่า status เลยนะครับ ถ้าเราให้อาหารไปนะครับอ่าบางทีค่าค่าความใกล้ชิดก็ไม่ค่อยเพิ่มนะครับเพราะเขาชอบอ่ามะม่วงนะครับอ่ายกตัวอย่าง อ๋อตอนนี้เต็มอยู่นะครับยังไม่ต้องให้ก็ได้นะครับ หัวใจตรงนี้นะครับจะขึ้นนะครับก็ต่อเมื่อเราเราเล่นกับรูปคำมันนะฮะ ปกติตรงนี้จะมีอ่าจำกัดนะครับต่อวันนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไปหมดแล้ว ก็ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ